ตระเวนข่าวผ่านมาย่านถนนบายพาสอำเภอเมืองกาญจนบุรี เจอร้านก๋วยเตี๋ยวร้านหนึ่ง เห็นรถจอดเต็ม มีลูกค้านั่งอยู่มากโข เลยแวะเข้ามาสังเกตการณ์ค่ะ ดูแล้วพ่อค้าหนุ่มใหญ่คนนี้ดูคล่องแคล่วไม่เบา เอาละ คิดดีทำดีมีความสุขวันนี้ ก็เลยขอแนะนำท่านผู้ชม มารู้จักกับร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำน้าฉัตรกันเลยดีกว่าค่ะ
เห็นพี่เขาทำแล้วก็อยากจะลองทำบ้างค่ะ เดี๋ยวรบกวนให้พี่สอนนิดนึงค่ะทำยังไงอะคะ
อ่า ขั้นตอนแรกเราต้องทำน้ำต้มยำน้ำปรุงต้มยำก่อนนะครับ
ค่ะ
อันนี้คือเป็นถ้วยแบ่ง
อือฮึ
นะครับ เราจะทำน้ำปรุงราด
ใส่อะไรเอ่ย
นะครับ น้ำมะนาวนะครับ
น้ำมะนาวเยอะไหมคะ
ใช่ครับประมาณครึ่งช้อนนะครับครึ่งช้อนโต๊ะ
ครึ่งช้อน นี่นะคะ
ใช่ครับผม นิดเดียวครับอย่าเยอะมากเดี๋ยวเผ็ดครับ
โอ้
นะฮะเพราะพริกที่นี่ค่อนข้างที่เมืองกาญนี่ค่อนข้างที่จะเผ็ดมากๆนะครับท่านผู้ชมนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะเอาน้ำซุปตักน้ำซุปในหม้อ
ค่ะ โอ้ยไม่เอาดีกว่าค่ะ หนูกลัวร้อนเดี๋ยวหนูไปรอไปรอดีกว่า
นะครับ <laughs> อ่าได้ครับ
ก๋วยเตี๋ยวได้ยังคะ
มาแล้วครับก๋วยเตี๋ยวพร้อมเสิร์ฟครับ
โอเค ขอบคุณค่ะ
ครับ
อร่อยค่ะ ขายมานานหรือยังคะเนี่ย
ครับผม อ่าจริงๆเราผมขายมาประมาณสองปีแล้วครับ
ค่ะได้สูตรมาจากไหนคะเนี่ย
สูตรตอนเริ่มแรกเลยเนี่ยมาจากเพื่อนนะครับเพื่อนสนิทกันก็ให้สูตรมา
อืม
แต่สูตรจริงๆที่ได้มาไม่ไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับ ผมก็เลยปรับเปลี่ยนนะครับให้เป็นอ่าสไตล์ของเราที่เราอยากทานนะครับ
ค่ะ อืม
ก็กะให้เราเนี่ยเป็นต้นตำรับ
อืม
นะครับ
แล้วเมื่อก่อนทำอะไรมาคะ
เมื่อก่อนผมทำอ่า เอส ซี จี นะครับบริษัทเครือซีเมนต์ไทย
อืม
นะฮะ
น้าฉัตรยังเป็นนักสร้างสรรค์ คิดสิ่งแปลกใหม่ที่ไม่เหมือนใคร โดยนำหม้อก๋วยเตี๋ยวใส่ลงไปในโอ่ง ประโยชน์ที่ได้ก็คือ สามารถเก็บความร้อนและกันลมได้ด้วย ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องก๋วยเตี๋ยวกันดีกว่าค่ะ การปรุงก๋วยเตี๋ยวของน้าฉัตรนอกจากจะมีรสชาติที่เข้มข้นแล้ว ยังมีไข่ต้มยางมะตูม ที่น้าฉัตรบอกว่าทำให้รสชาติก๋วยเตี๋ยวต้มยำกลมกล่อมมากยิ่งขึ้นค่ะ
และเห็นมีอันนี้ด้วยค่ะ
อ๋ออันนี้เป็นหนังปลากรายนะครับแคปหนังปลากรายนะครับคุณแม่ผมทำของทุกอย่างที่ร้านนะครับของเราเนี่ยเราทำเองหมดไม่ว่าจะเป็นพริกถั่วนะครับทุกอย่างเราคั่วเองหมด
ค่ะ อืม
ซึ่งน้าฉัตรบอกว่าตั้งแต่เปลี่ยนอาชีพมาขายก๋วยเตี๋ยวต้มยำทำให้ลืมอาชีพเก่าได้เลย
ถ้าณณตอนนี้นะครับผมก็พูดได้เต็มปากเลยผมมีความสุขแล้วก็ happy กับอาชีพณปัจจุบันมากๆเลยนะครับ
หากท่านใดผ่านเข้ามาในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี น้าฉัตรขอเชิญชวนเข้ามาชิมรสชาติก๋วยเตี๋ยวต้มยำได้ค่ะ
ถ้านักท่องเที่ยวท่านใดนะครับที่ผ่านมาจังหวัดกาญจนบุรีนะครับและผ่านเส้นบายพาสนะครับแวะได้นะครับที่ร้านก๋วยเตี๋ยวน้าฉัตรต้มยำนะครับบายพาสนะครับรับรองนะครับแวะมาชิมดูนะครับ
ค่ะ ส่วนจะรสชาติจะเป็นยังไงนะคะ ก็ขอเชิญชวนให้ท่านผู้ชมได้มาชิมเองค่ะ จตุรพรสุอินถ่ายภาพ ธารินีแพทย์จันทร์รายงาน อร่อยมากเลยค่ะ
ครับ
ไม่ต้องปรุงเลยนะคะเนี่ย
ฮะฮะ